สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ วันนี้ก็พบกับปุ้มปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้มปุ้ยจะมารีวิวตัวนิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีแต่งอะไรบ้าง ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะคือนิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เจ็ดสปีด รุ่นนี้ Caliber E นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ เรามีการตกแต่งติดสติกเกอร์คำว่านาวาร่าสีแดงให้กับลูกค้า อันนี้คือลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ คันนี้เป็นชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าตรงนี้เราก็จะใส่ชุดครอบไฟหน้าให้กับเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่านาวาร่าสีแดงนะคะ ทุกอย่างจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สี่ดวงค่ะ ปรับอัตโนมัตินะคะ สูงต่ำอัตโนมัติค่ะ มาดูที่ล้อกันค่ะ ตัวนี้ให้อ่าให้ล้อมา สองห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นลายล้อแบบนี้ค่ะ สีเงิน บันไดข้างนะคะ สีดำตั้งกันศาสตร์ให้ด้วยทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เราก็จะมีการติดรองมือจับนะคะ ให้กับลูกค้าเพื่อกันรอยเวลาที่เราจะเข้ารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านภายในนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดีนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าแดงเบนซ์นะคะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เราก็จะมีการติดตั้ง roll bar ให้กับลูกค้านะคะ roll bar รุ่นนี้เป็นของ Outlander นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากโปรโมชั่นไว้นิดนึงนะคะสำหรับตัวนิสสันนาวาร่าเรามีโปรโมชั่นนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย หรือจะเลือกรับเป็นโปรดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้มปุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ